ได้อย่างใจ
โอ้โห เรารู้เลยว่ามันยากเย็นตรงนี้แล้วก็ทำแบบยังไงอะ
โอ้โห
ใช่ไหมตายหาเลยตัด section ยังไงอะ นี่ ผมยังขำเนี่ยกรรมการชุดที่ทำสัญญา ว่าจ้างเขียนแบบตอนนั้นน่ะสมมติ10 กว่าปีที่แล้ว ผมไปอ่านสัญญาดูสิมี section 4 รูป ก็ถึงได้บอกว่ามันน่าอายเขาน่ะ นี่ section มันเป็นร้อย มันทำได้เหรอ บิดอย่างนี้มันทำได้บางอัน section ไม่รู้เรื่องอีก นี่อย่างนี้ไงเห็นไหมที่แป๊บทำไม่ได้เพราะอย่างนี้คุณวิทยา ไม่ใช่ ไปบาปอะไรเขานะคือเรารู้ความยากเย็นเนี่ย เต็กนี่มันไม่ใช่ธรรมดา มันเป็นเต็กผิดปกติมันบิด แล้วเหตุผลมันบิดทั้งหลังแล้วมันมาตรงนี้ใช่ไหมแต่อีตะเข้นี่มันโคตรยากเลย ใช่ไหมไอ้หลังคาตัดฉึบตรงนั้นเห็นไขลายง่ายๆพอมาประชนกันทั้งสองด้านแล้วมันจะต้องอยู่ด้วยกันเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ด้วย แล้วก็คุณค่าทางความรู้สึกทางด้านความงามอีกโอ้โห มันต้องยอม
ตอนห้าเข้าไปเจอ
มันไม่ฟังก์ชันอะไรทั้งนั้นแหละ มันมีแต่ความสิ้นเปลือง <laughs> ถ้าฟังก์ชันก็เอาสังกะสีขึ้นไปมุงก็ได้ก็ไหว้ได้แล้ว ใช่ไหมถ้าจะฟังก์ชันกับสังกะสีไปมุงก็ไหว้ได้แล้วเหมือนกับที่ทางนู้นเขาทำกันนะ
อ๋อ ตรงนี้ตรงไหนจะเรียกถ้าตรงนั้นก็ตะเข้รางตะเข้สันธรรมดาแล้ว
ฮะ
ตะเข้สันธรรมดาใช่ครับตะเข้สัน
เนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวนี้รู้จักตะเข้สันตะเข้ลางเป็นโอ้โหวิศวกรใหญ่เรา
โอ้โหรู้จักเรือนปั้นหยา
<laughs> แต่ก่อน ช่วยกัน อธิบายไง
อธิบายหมด
ไอ้เส้นเชิงชายไอ้ ตับที่3ไอ้ที่ดำๆตัวล่างอ่ะว่าเขายกขึ้น2 เซนอ่ะ
ไม่ออกนะไม่มี
ก็คราวที่แล้วมันก็มาด้วยกัน คุณวิทยามองออกไหม
ใครเคยไม่มองออก
นี่เห็นไหมเวลามองเนี่ยมันไม่ได้มองตัวเลขนะมันมองด้วยความรู้สึกนะผมมองออก มันใช้ความรู้สึกมอง สวยมาก สบายใจแล้วโอ้โหตรงนี้กี่เดือนแล้วต่อย ทีแรกมาครั้งแรกมาอยู่ตรงนี้โอ้โห ช็อก โอเค อ๋อเหลือขยับเสานี่ ใช่ไหมขยับเมื่อไหร่อะ บอยก็จะขยับเสาเมื่อไหร่ เสามุกประเจิดนี่จะขยับเมื่อไหร่
สั่งเหล็กคานเข้าไปอยู่ครับก็น่าจะ
อ๋อก็ต้องเอาใส่เข้าไปแล้วตัดนั้นทิ้งใช่ไหม
สงกรานต์ ใช่ใช่ต้องใส่คานใหม่เติมคานใหม่
เดี๋ยวใครดูนะพอใส่ขยับเสามาในตำแหน่ง ที่มันควรจะเป็นแล้วเนี่ย ตับที่สองเนี่ย จะยวบน้อยลง เพราะว่ามันเลื่อนออกด้านนอกใช่ไหมมันจะกดหัว
ครับ
ให้ตรงกลางแข็งขึ้นเอาใครดูนะ
ครับ
มันเป็นความรู้สึก ตอนนี้มันไปลงตรงนั้นถ้าขยับออกมาแล้วกดหัวสองข้างนี่นะเส้นที่มันเป็นแนวดิ่งนะ
อ๋อหมายถึงว่า
มันจะทำลายความรู้สึกยวบ ตรงกลางให้น้อยลงเพราะมันไปกดหัวไง
อันนี้มันเหมือนมันไปกดกลาง
ใช่นี่เหมือนกดกลางเพราะสายมันอยู่ข้างใน
ครับ ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยเอาไม่ต้องจำความรู้สึกนี้ไว้
ครับ
เดี๋ยวเราจะเห็น ซึ่งพอดีเลยผมชอบ <laughs> เพราะว่าผมว่ามันพอดีมันอาจจะ เกินงามไปนิดหน่อยแต่ว่ามันได้แล้วล่ะ
อาจารย์จะตัดเสาเหรอ
เสาเหล็กครับขยับ
เสาเหล็กข้าง
อ๋อ
เข้าข้าง
หน้าสองอัน
เสา
ก็
สีส้ม
เดี๋ยวตั้ง
อ้อตายแล้วแหมวิศวกรใหญ่อยู่ตรงนี้เราจะตัดเสาเราไม่บอกเราไม่ถาม
จะตัดเสาไม่บอกว่าเสาต้นไหน <laughs> นึกว่าเสาสีขาวนี่
จะ เสาที่รับเจดีย์ข้างล่าง <laughs> ไม่ไอเสามุกประนี่ไง ไอ
อ่า
เสาเหล็กเนี่ยทีนี้ขนาดเสาที่มัน finishing เป็นเต็กแล้วเนี่ยมันแค่นี้นี่ถ้าจะเอาใส่ไปอีกอันหนึ่งมันจะต้องใหญ่ขึ้น มันไม่ใช่ก็เลยต้องขยับออก เพราะเราขยับคือให้กว้างขึ้นไงให้พี่ป๋อง
มาคราวก่อนขยับคือ
อันนี้ก็ต้องตามออกไป
ครับ
ไปทั้งแก๊งอ่ะ โอ้จบละ
เสาต้น
โอ้ย
ครับ
ขยับคือสำเร็จแล้ว
สุดยอด
ก็เดี๋ยวมาต่อคือแล้วก็
อ้าว
ตั้งเสาใหม่ ตรงนี้แล้วก็ตัดเสาต้นนี้
พี่ดันไปคิดว่าข้างนี้
สองข้างเลยครับ
บอย
เท่ากัน
ไอ้ บอยไปไหนมา
รวยไปไหน
ไม่ไอ้ อ๋อ ก็หายไปนี่ ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกลำยองที่ตัดเอาไว้นี่มันยังใช้อยู่นะเขารื้อทิ้งหรือไงหรือลมพัดล้ม ไอ้สีเหลือง
เขาจัดนั่งร้านใหม่
จะนั่งร้านใหม่ขยับ
เพราะว่า ไอ้พวกนี้ต้องเก็บไว้อย่างดีเพราะมันจะได้ไม่ต้องทำอีกถ้าทำอีกเราไม่แน่ใจว่าจะถูกผิดยังไงงงอีกอ่ะคือเวลาเราลำยองจริงขึ้นเนี่ยเราจะเอาไว้อ้างอิงซีกหนึ่ง เอาออกซีกหนึ่งไอ้ของจริงขึ้น
ครับ
แล้วก็อ้างอิงจากไอ้ตัวไม้อัดนะมะพอได้ที่แล้วก็อีกข้างหนึ่งขึ้นแล้วก็อ้างอิงจากตัวแรกเงี้ย ท็อปผมว่าต้องให้เช็คเนี่ย ให้เขาเช็คช่อฟ้าไอ้ซ้อนหนึ่งซ้อนสองทางด้านทิศเหนือเนี่ยไอ้หงอนมันเนี่ยให้มันได้เอ็นขนาดนี้มาทางนี้ ผมว่าทาง3 4ไอ้ซ้อน3ซ้อน4ทางด้านตะวันออกเนี่ย มันคว่ำ กว่า
อ๋ออาจารย์จะเอาให้เหมือนฝั่งนี้ใช่ไหม
มันจะให้เหมือนไอ้นี้
อ๋อใช่เหมือนนะ
ใช่ไอ้นี่มันคว่ำเกินไง
ครับ
มันทำให้มันเลื้อยลงไปอย่างนี้มันไม่ตวัดกลับอ่ะ ทำให้มันยกหัวกลับเพราะว่าไขลามันคว่ำเยอะแต่อันนี้มันไม่เป็น ไอ้ตรงนี้ก็เกินไปนิดนะ
ตัวม่วง
มุกเด็ด คือจริงๆไม่มีผลอะไรแต่ว่ามันมีผลต่อไอ้นี่นะต่อการทำคันบวยนะเพราะเดี๋ยวคันบวยทำแล้ว บาลาลีอะไรเงี้ยมันจะลุกลามนะเอาให้มันตรงไว้ไม่ดีเหรอใช่ไหม เอาให้มันเป๊ะแล้วต้องมีอะไรจะได้ อ้างอิงจาก original เนี้ย เนี่ยตัวมุกเด็ดอะ คว่ำเกินไป เอาขึ้นสัก2 เซนได้ไหม
ตัว
ตัวที่สอง
สีดำ
สีดำ
ของตับสามใช่ไหมครับอาจารย์
ตับสองสิ
ตับสอง
ตับสามได้แล้ว
อ๋อ
เห็นไหมว่ามันยวบลงเยอะกว่าเห็นไหม
ตรงกลางผมว่ามันยั่วไปครับอาจารย์
ก็นั่นนะเอาตรงกลางขึ้นแต่นี่กลัวว่าเสาเลื่อนออกไปแล้วมันจะช่วยไม่ได้
ใช่ผมมันไม่เข้ากันผมเห็นแล้วครับอาจารย์
ท็อปมาดู
มันยั่ว
ไอ้ตับที่สองของซ้อนที่ห้ามันยวบกลาง
ครับ
เอาขึ้นไปสัก2 เซน
เฉพาะตรงกลางนะครับ
เฉพาะตรงกลาง
ปลายเท่าเดิม
ปลายเท่าเดิมจบ เพราะเดี๋ยวไอ้ตัวล่างใช้ได้แล้วนะ ไม่รู้ว่าเขาเทคานไม่ตรงหรือเปล่าไม่รู้ มองเข้าไปพอเทียบกับไอ้คานคอซอรอแล้วเนี่ยมันไม่เท่ากันนะ ไม่รู้ว่าถ้าเช็คเท่าแล้วก็เท่าแต่หมายความพอมองผ่านเข้าไปเนี่ยเห็นไหมเราเห็นคานไม่เท่ากันนะอย่างเงี้ยโคตรงงเลย
เห็นครับ
ใช่ไหมวันนั้นตั้งนั่งร้านเบี้ยวพอตั้งนั่งร้านเบี้ยวเวลาเลงอะไรก็เบี้ยวหมดอะ
มันติด อยู่หรือเปล่าครับอาจารย์มันมีเส้นสีส้มของนั่งร้านบังอยู่ครับมันเลยเห็นสีขาวไม่เท่ากัน
ฮะ
ใต้เชิงชายสีดำครับ
เอา ก็ไม่เป็นไรก็ตามใจแต่นี้ว่า มันยวบตรงกลางกันแหละทำให้มันอารมณ์อย่างคล้ายๆล่างสังเกตเอาลองไปหยีตาดูสิเห็นไหมมันอยู่ๆแล้วมันไปยวบตรงความจริงอ่ะใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ มันไม่มันเหมือนไม่ขนานกันเลยครับ
คือ มันเหมือนหลักการเดียวข้างบนท็อปชั้นเชิงกรล่างสุดมันจะโค้งสุดใช่ไหมแล้วก็ค่อยหายไปด้วยความแคบด้วยอ่ะ ยิ่งแคบเข้าก็เป็นเส้นตรงเลยใช่ไหมไอเนี่ยมันกลับด้านแทนที่จะมาแข็งล่างไปอ่อนแทนที่จะแข็งบนอ่อนล่างนี่กลายเป็นว่าแข็งล่างอ่อนบน อ้าวเหลือที่เดียวเอาไปไม่ดูแล้วเดี๋ยวเยอะ <laughs> ดูแล้วเดี๋ยว